ช่วงนี้แชร์ประสบการณ์เรื่องหลอนที่หยิบมาฝากคุณผู้ฟังกันเหมือนเดิมนะฮะมาฟังด้วยความบันเทิงนะเพื่อความสนุกนะฮะอย่าอะไรมากมายนะครับใช้ดุลพินิจวิจารณญาณนะครับในการรับฟังนะฮะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับแต่ของแบบนี้ก็บอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะฮะ คนที่ไม่เชื่อก็บอกว่าก็ไม่เชื่อจริงแหละนะครับคนที่ไม่เชื่อก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ส่วนคนที่เชื่อก็ฟังแล้วแหมมันได้อารมณ์ดีว่ะเออนะฮะนะครับแต่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าฟังเรื่องแบบนี้นะฮะเรื่องหลอนๆเนี่ยเวลาแบบนี้ถ้าอยากจะฟังให้ได้อรรถรสเนี่ยก็บอกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวนะครับปิดห้องให้มิดชิดนะฮะเปิดไฟสลัวสลัว เกิดว่ามีแอร์ในห้องก็เปิดแอร์ไอ้เย็นเย็นนะถ้าเกิดไม่มีก็ปิดพัดลมเบอร์สามไปเลยนะฮะเย็นนะฮะแล้วก็เอาผ้านวมมาห่มนะฮะ <laughs> นะคลุมไม่หมดเลยก็พยายามนะครับจินตนาการนึกว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์รับรองว่าได้อรรถรสจริงๆหลอนจริงๆนะฮะเรื่องนี้เอาละเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ว่าช่วงนี้ก้าวเข้ามาสู่ในช่วงแชร์ประสบการณ์เรื่องหลอน นะครับที่หยิบมาเล่าสู่ฟังนะครับแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันนะฮะหยิบเรื่องเล่าต่างๆนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกคุณผู้ฟังนะครับอย่าคิดอะไรมากนะฮะ นะครับบางเรื่องเนี่ยนะครับเป็นความเชื่อนะครับแล้วแต่บุคคลนะครับนะใช้ดุลพินิจนะวิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ชมกันแล้วกันนะครับนะครับบางคนบอกว่าไม่เชื่อหรอกเกิดมาไม่เคยเจอนะฮะบางคนนี่เจอเอาเจอเอานะฮะ <laughs> นะครับแล้วก็เหมือนเรื่องนี้เหมือนกันคุณฟังผมเกริ่นไว้นิดหนึ่งเรื่องนี้ นะครับเรื่องนี้นะฮะ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะฮะกับลุงแดงแล้วก็ลุงเสริมเมื่อประมาณสี่สิบกว่าปีก่อนถือว่านานแล้วนะเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังคุณอากันคุณผู้ฟังนะครับจะหลอนโคตรหลอนขนาดไหนสำหรับคืนนี้เอาละเรื่องนี้คุณผู้ฟังเกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งนะครับที่ มีโบราณสถานหรือว่าเมืองเก่านะครับถ้าพูดแบบนี้ก็คงจะหลายจังหวัดละในประเทศไทยบ้านเรา เมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนคุณผู้ฟังนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนี้แหละนะครับด้วยความที่ว่า สมัยก่อนเนี่ยนะครับผมเชื่อได้ว่าทุกจังหวัดนะครับนะฮะแถวหมู่บ้านเนี่ยก็คงจะไม่เจริญนะครับไม่มีอะไรแน่นอนละเหมือนที่เคยเล่ากันมานะครับนะก็คงจะมีป่ามีต้นไม้มีนาข้าวบ้างมีสวนบ้างนะครับรถก็ไม่ค่อยมีนะครับอำเครื่องอำนวยความสะดวกนี่ก็ไม่มีเหมือนกัน นะครับและก็เหมือนกับที่หมู่บ้านนี้คุณผู้ฟังนะครับมีลุงแดง นะครับตอนนั้นก็นะฮะยังเป็นหนุ่มอยู่นะฮะลุงแดงนะฮะกับลุงเสริมนะซึ่งเป็นเพื่อนซีกันนะครับในหมู่บ้าน ตอนนั้นเนี่ยบอกว่าพูดได้ว่า ในหมู่บ้านแสงไฟก็ไม่มีนะครับไฟฟ้าไม่มีเลยนะเมื่อก่อนสมัยนั้นนะครับเครื่องอำนวยความสะดวกบอกตรงว่าไม่มีนะฮะก็ทำมากินกันโดยที่ว่าทางด้านลุงแดงนี่แหละนะครับเขาก็ไม่มีที่นาไม่มีสวนอะไรนะครับก็คอยที่จะไปทำงานจ้างนะครับทำโน่นทำนี่นะฮะใครมาจ้างเข้าไปทำแต่มาวันหนึ่งนะครับแกได้ไปรู้ข่าวอะไรมาคุณผู้ฟังไม่รู้นะฮะ นะครับแกได้รู้ข่าวมาว่าที่ตรงนี้นะฮะหรือว่าที่ที่หนึ่งพื้นที่ตรงนี้มันมีสมบัติ นะครับนี่คือคนยุคสมัยก่อนคุณผู้ฟังสมัยนั้นนะฮะ นะครับพอได้ยินข่าวแว่วๆมาอย่างนั้นเนี่ยพยายามที่จะเก็บเงียบ ไม่บอกใคร นะครับ ก็พยายามที่จะไม่บอกใครแล้วก็อยากจะไป ขุดหาสมบัตินะครับที่เมืองนี้แหละนะครับที่เขาบอกว่ามันมีสมบัติเยอะนะฮะ นะครับก็ นั่งคิดครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งนะฮะก็คิดว่าถ้าไปคนเดียวมันก็ไม่กล้านะฮะกลางคืนเนี่ยต้องหาเพื่อน ก็เลยไปชวนลุงเสริมนี่แหละคุณฟังนะตอนนั้นก็ไปคุยลุงเสริมบอกว่าเฮ้ยเสริมเนี่ย รู้มาตรงนี้มีสมบัตินะกูบอกเองคนเดียวนะไม่บอกใครแล้วเองอย่าไปปากพล่อยไปบอกใครเขาอีกนะฮะห้ามบอกใครแม้แต่คนในบ้าน เราไปกันสองคนพอ พูดอย่างนั้นเลยนะครับก็เลยลุงเสริมก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งอยู่นะฮะ จนลุงแดงเนี่ยตื้อนะครับก็ขยันขยอนะครับอยากได้ตังค์อยากได้สมบัตินะครับนะที่เขาลือกล่าวขานกันว่ามี ลุงเสริมก็ตอบโอเคตกลง ว่าจะไปขุดสมบัติกันนะครับโดยคนในหมู่บ้านไม่รู้เลยคุณผู้ฟัง นะครับไม่รู้เลยรู้กันแค่สองคนนี้นะครับสองคนเท่านั้นนะครับแล้วก็พอพบค่ำ นะครับตอนนั้นประมาณสักสามทุ่ม นะฮะต้องออกไปสามทุ่ม นะฮะแล้วก็มารถจักรยาน หนึ่งคันไปกันสองคน ตอนนั้น กับตะเกียงไม่มีไฟฉายนะฮะกับตะเกียงคุณผู้ฟัง โอ้โหตะเกียงยุคนั้นสมัยนั้นก่อนที่ออกจากหมู่บ้านออกจากบ้านนี่เขาไม่ปั่นจักรยานไปด้วยนะ แกไม่ปั่นนะครับเพราะว่าแกกลัวว่ากลัวคนอื่นเขาได้ยินเพราะว่ามันเงียบสงัดมากๆนะฮะ นะครับที่หมู่บ้านนี้ นะฮะก็เลย ใช้ระบบการเข็นแล้วก็อีกคนหนึ่งเดิน ค่อยไปปั่นจักรยานข้างนอกนะครับเขาก็เดินไปนะครับไม่พูดอะไรเลยนะฮะเข็นจักรยานไปคนหนึ่งแล้วก็อีกคนเดินตามหลัง เข็นไปได้สักพักพอพ้นหมู่บ้าน แกก็เริ่มปั่นจักรยานแล้วก็ให้ลุงเสริมเนี่ยนั่งท้ายนะครับลุงแดงก็ปั่นนะครับเขาก็ปั่นนะครับบรรยากาศช่วงนั้นนะครับก็บอกลุงแดงบอกว่า บรรยากาศที่ปั่นไปตอนนั้นโอ้โหไม่ต้องพูดถึงว่าไม่มีไฟฟ้าเลย แล้วมืดตึ๊บนะครับแล้วตะเกียงคุณผู้ฟังตะเกียงอ่ะนะฮะ นะครับมองไปสองข้างทางเนี่ย มีแต่ป่าอีกฝั่งหนึ่งมีเป็นป่าอ้อยนะฮะอีกฝั่งก็เป็นป่าก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ ปั่นไปปั่นไปคุณผู้ฟังจนไปถึงที่ตรงนั้นแหละนะฮะที่แกบอกว่าจุดนี้แหละที่ มันมีสมบัติ นะฮะทั้งสองคนก็เลยจัดการจุดตะเกียง นะฮะจุดตะเกียงลงมือขุดนะฮะตะกุยตะกุยตะกุยขึ้นมานะฮะตะกุยตะกุย นะครับตรงนั้นคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าเป็นโพรงอยู่แล้วนะฮะตอนนั้นนะฮะมันเป็นโพรงอยู่ก็พอที่จะ คนเนี่ยเข้าไปได้นะฮะพอคนเข้าไปได้นะครับซึ่งต้องเดินตามหลังกันด้วยนะนะครับเป็นเป็นโพรงอยู่นะครับพอเข้าไปในโพรงนี้แหละลุงแดงก็เลยตะกุยตะกุยตะกุยแล้วก็เอามือเนี่ยล้วงเข้าไปนะจนลึกเลยคุณผู้ฟังตะกุยออกมาเนี่ยคือเข้าไปขุดกันอยู่นานนะครับเชื่อไหมว่า มือแกนะครับไปสัมผัสกับ สิ่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในโพรงนี้แหละ นะครับแกดึงออกมาคุณผู้ มีชาม มีถ้วย มีเงินพดด้วงโอ้สมัยนั้นเลย นะฮะแกก็ดีใจนะครับก็เลยขุดไปอีกล้วงเข้าไปอีกเจอกำไลบ้างเจอเข็มขัดบ้างนะฮะของคนสมัยก่อนนะฮะก็ดีใจนะฮะตอนนั้นได้สมบัติเยอะเลย นะฮะก็พร้อมที่จะเอาสมบัตินี้ทั้งหมดนะมาใส่กระสอบเพื่อที่จะเอากลับบ้านทีนี้ขุดเสร็จแล้วคุณผู้ฟังนะครับแต่ว่าสมบัติยังมีอีกแต่ด้วยความที่ว่า เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะฮะเอาแค่นี้ก่อน ก็เลยขึ้นจากหลุม ก็ ปั่นลุงแดงปั่นนะครับแล้วก็ลุงเสริมก็นั่งข้างหลังนะฮะสะพายกระสอบนะครับพอปั่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับมันเหมือนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันมีใครมาดึงขาลุงเสริมอะนะฮะลุงเสริมเนี่ยที่แกนั่งซ้อนท้ายอยู่ จักรยานนี่แหละ แกบอกว่าเฮ้ยแดง ไม่รู้อะไรมาดึงขาเนี่ย แล้วลุงแดงด้วยความที่ตอนนั้นโอ้มันคงไม่คิดเรื่องผีแล้วล่ะตอนนั้นนะฮะได้สมบัติไปเยอะเฮ้ยมึงมึงอย่าพูดดิมึงอย่าพูดแบบนี้ไม่มีหรอกไม่มีอะไรเนี่ยก็ปั่นไปได้ดีอยู่เนี่ยเออแล้วทีนี้ลุงแดงไม่เชื่อนะฮะพอปั่นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับปั่นปั่นไปเฮ้ยมันดึงขาอีกแล้วเนี่ยมันดึงขาอีกแล้วลุงแดงก็ ว่าลุงเสริมเนี่ยว่าอย่าพูด มันไม่มีมันไม่จริงเนี่ยเรากำลังจะถึงบ้านแล้วอะไรประมาณมีเสียงนะฮะแห่แห่ออกมานะฮะ ข้างหลัง นะครับลุงเสริมนะครับตอนนั้นหันไปดูแกเห็นเงา นะครับตะคุ่มตะคุ่มนะครับเห็นเงาไม่ใช่วิ่งนะไม่ใช่เดินแต่ว่าเป็นเงาที่คลานครับคลานตามหลังเลยคลานไปคลานนะฮะตามจักรยาน แกก็เลยบอกลุงแดงว่าแดง รีบเลยรีบเลยตอนนี้มีไม่รู้อะไรตามหลังมาก็รีบไปลูกฟังเชื่อไหมว่าโชคดีครับโชคดีมากๆที่ ไอสิ่งที่คลานมาเนี่ย มันไม่ได้ทำอะไรฮะ จนในที่สุดสองคนนี้ไปถึงหมู่บ้านแล้วก็ไปถึงบ้านดึกเลยด้วยประมาณเกือบตีสอง ตีสามเกือบตีสาม ไปถึงบ้านจนโล่งใจว่าเออนี่แหละได้มาแล้วสมบัติ แต่ มันยังคือให้ใครรู้ไม่ได้อะทำยังไงต้องไม่มีใครรู้แม้แต่คนในบ้านลุงเสริมนี่แหละบอกว่า แดงถ้างั้นเดี๋ยวเอาสมบัตินี้แหละไว้ที่บ้านแกก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเออในที่สุดก็ตกลงอย่างนั้นแน่นะครับสมบัตินี้เอาไว้บ้านลุงแดง นะฮะแล้วก็ลุงเสริมเนี่ยก็กลับบ้านขอตัวกลับบ้านนะครับเพื่อที่จะไปพักผ่อนไปนอนเพื่อที่จะมากันพรุ่งนี้ว่าจะเอายังไงกับสมบัตินี้ แต่ลุงเสริมกลับบ้านไปส่วนลุงแดงคนที่ถือสมบัติทั้งถุง นะฮะพอขึ้นบ้านบ้านสมัยก่อนคุณฟังก็ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะก็คงทราบเป็นบ้านยกพื้นสูง นะฮะส่วนใหญ่นะครับยกพื้นสูงนะครับตอนนั้นลุงแดงนะฮะก็อิ่มเอิบนะฮะยิ้มนะฮะอิ่มเอิบแล้วก็ไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมที่จะล้มตัวลงนอน พอทำท่าจะนอนหลังยังไม่ถึงพื้นคุณฟังเสียงเคาะประตูเสียงเคาะประตู อย่างนี้เลย แกสะดุ้งขึ้นมา แต่แกไม่ได้คิดถึงอะไรครับ แกคิดว่า ลุงเสริมเนี่ย ยังไม่ไปหรือว่าลุงเสริมมาหาแกหรือเปล่าแกเรียกเอ้ยเสริม เสริมก็ไม่มีเสียงตอบ เรียกอีกเสริมเสริมก็ไม่มีเสียงตอบแกก็ไม่ได้คิดอะไรฮะ ก็ล้มตัวลงนอน พอนอนได้สักพักหนึ่งเสียงเคาะอีกแล้ว แกสะดุ้งตื่นขึ้นมา แกเห็นท่าไม่ดี แกคิดว่าเอ๊ะมันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว ไอ้เสริมมันก็คงกลับบ้านแล้วแหละป่านนี้แล้วจนแกนอนเลยหลับไป พอหลับไปเท่านั้นไม่พอนะฮะแกฝันล่ะที่นี้นะครับลุงแดงฝันนะครับฝันว่านั้นแกเดินไปที่ตลาดแห่งหนึ่งฮะแกเอาสมบัตินี้แหละแบกไปด้วย แบกไปด้วยนะฮะเดินไปที่ตลาดสมัยเมื่อก่อนนะครับจะเอาสมบัตินี้ไปขาย เดินไปเดินมาเดินเดินเดินไปเจอป้าเจอยายคนหนึ่ง นะฮะพอไปเจอยายเนี่ยลุงแดงก็เลยถามในฝันนะครับ ในฝันลุงแดงถามว่าเนี่ยยาย ตรงไหนอะที่เขารับซื้อของเก่าอะ ที่รับซื้อของเก่าตรงไหนยายก็บอกว่าโน่นใต้ต้นไม้โน่นไอ้พ่อหนุ่มไปดูเลยเขาเขารับซื้ออยู่พอคุยกับยายเสร็จแกก็เดินแบกถุงปุ๋ยนี่แหละเพื่อที่จะไปขาย นะครับพอเดินไปถึงปั๊บใต้ต้นไม้มันมีลุงคนแก่อยู่คนหนึ่งพอแกบอกว่าเนี่ยลุง จะผมจะเอาของเก่ามาขายเนี่ยผมเก็บมาได้ผมจะเอามาขาย พอตั้งของเสร็จปั๊บลุงแหงนหน้าขึ้นมา ลุงพูดออกมาทันทีเลยบอกว่า ไอ้หนุ่ม มึงไปเอาของกูมาทำไม พูดแบบนี้ออกมาแกตกใจ เอ๊ะแล้วของแกได้ยังไงแกคิดอย่างนี้ก็ ลุงแดงบอกว่าของแกแกไปเอามาแล้วลุงคนนี้แล้วคือใครล่ะเออแล้วไปอะไรไปเอาของแกมาแต่ลุงนั้นนะฮะที่นั่งอยู่เนี่ยแกพูดอย่างนั้นจริงๆบอกว่า ไอ้หนุ่มมึงไปเอาของกูมาทำไมมึงเอาไปคืนเลยพูดอย่างนี้นะฮะในฝันนะครับแดงก็ตื่นขึ้นมา นะครับพอตื่นขึ้นมาก็ เหงื่อโชกแล้วละตอนนี้นะครับไม่รู้จะจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง นอนอีกคุณผู้ฟัง นะครับนอนอีกแป๊บเดียว แกก็ฝันอีกทีนี้มันมาเข้าฝันอีกนะครับฝันว่ามีคนแก่ นะฮะมาเลยที่บ้านเลยมาอยู่ปลายเท้าแกเลย นะฮะแล้วก็มาพูดบอกว่า ไอ้หนุ่ม มึงเอาของไปคืนเลยมึงเอามาจากตรงไหนมึงไปเอาไปคืนเลย จนแกเนี่ยตกใจตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่ง พอตื่นขึ้นมาปั๊บแทบช็อกนั่นก็คือเห็นภรรยาตัวเองนะครับมานั่งอยู่ข้างๆมานั่งคุกเข่าด้วย ภรรยาลุงแดงนะครับไม่รู้มานั่งอยู่ตอนไหน มานั่งคุกเข่าอยู่แล้วก็ นั่งนั่งเฉยเลย ลุงแดงก็เลยตื่นว่าเอ้าแล้วเอ็งมานั่งตื่นมานั่งอยู่ทำไมเนี่ยทำตกใจหมดแล้วหลังจากฝันแล้วคุณฟังนะครับตอนเช้า นะครับ มานั่งคิดตายฝันแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเออก็เลยนัด ลุงเสริมครับ เพื่อนซีที่ไปเอาของด้วยกันกล่าวว่าวันนี้แหละจะมาพูดคุยกันว่าเรื่องของนี้จะแบ่งกันยังไง นะฮะพอลุงเสริมมาเจอกันปั๊บพูดคุยกัน นะฮะลุงแดงเล่าก่อนบอกว่าเฮ้ยเมื่อคืนกูฝันไม่ดีเลยว่ะฝันไปงู้นอย่างนี้ เนี่ยฝันว่ามีคนแก่ด้วยเออเจอคนนู้นคนนี้ด้วยเอาของไปขายแล้วเจอคนแก่พูดอย่างนี้อย่างนี้แกก็เล่าไปตามความฝันนะครับพอลุงแดงเล่าเสร็จปั๊บลุงเสริมก็เกริ่นขึ้นมากูก็เหมือนกัน กูก็ฝันแต่ว่ากูไม่ได้ฝันอย่างนี้นะกูฝันว่ามีคนแก่คนหนึ่งอ่ะผู้ชายอ่ะมาหาบอกว่า เอาของไปคืนเอาของไปคืนนี่แหละเออ เอาละทีนี้ฝันคล้ายๆกันคุณผู้ฟังแต่ที่ลุงแดงฝันร้ายกว่านั้นนั่นก็คือ ของที่อยู่ในมือแกอยู่ที่บ้านแกนะครับเพราะว่าสมบัติทั้งหมดที่เอามาอยู่ที่บ้านแกนะฮะส่วนลุงเสริมนี่ไม่ได้เอาอะไรติดมือไปเลยนะครับก็ได้แค่ฝันว่านะครับมีคนแก่บอกว่าเอาของไปคืนตกลงดีเลยล่ะสองคนมารู้ที่ทำยังไง ถ้าเกิดว่าเอาไปคืน มันไม่ได้อะนะฮะใครจะกล้าเอาไปคืนอะเอามาแล้วเกิดเขาหักคอหรือว่าเขาหลอกเขาอะไรเงี้ยเออทำไงล่ะแล้วถ้าเกิดเก็บไว้ ถ้าเกิดทางการเขาตรวจสอบขึ้นมามันโดนจับอ่ะเออของแบบนี้นะมันเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนะคุณผู้ฟังนะฮะสิ่งเหล่านี้ นะครับทำยังไงไม่ได้ลุงแดงก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้พรุ่งนี้เราไปขโมยอีกคืนนึงเอา เอาละแทนที่ว่าจะเอาของเก่าที่ที่ที่เอามาเนี่ยไปคืนเขากลับไม่กล้าเอาไปคืนแต่ว่ากลับจับไปขโมยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะได้เงินเยอะๆแกบอกว่าเนี่ยได้โอกาสแล้วเรารู้แล้วรู้แหล่งแล้วว่ามีเราจะไปกลัวอะไร โอ้ยตอนนั้นขนาดว่าฝันแล้ว เจออย่างงู้นอย่างนี้แล้ว ยังไม่คิดที่จะเอาไปคืนนะครับแต่จิตใจแกยังคิดที่จะไปเอาอีกรอบหนึ่งนั่นคือรอบสอง จนในสุดท้ายจนในที่สุดคุณผู้ฟัง ไปเอาจริงๆฮะนะครับ อีกคืนหนึ่งพอค่ำปั๊บสองคนนี้ไปอีกแล้วครับพาจักรยานไป นะครับไปที่เดิม ทีนี้คุณผู้ฟังคิดดูว่า นะครับรู้แหล่งแล้วรู้แล้วจุดนั้นจุดนี้ ปั่นจักรยานวักเดียวเลยตอนนั้นไปดึกเลยนะฮะไปดึกแล้วนะครับปั่นจักรยานไป เจอหลุมเดิมนะที่เดิมนะฮะจุดตะเกียง นะฮะแล้วที่โพรงนี้ผมบอกว่าที่แห่งนี้นะฮะมันเข้าไปได้ทีละคนคุณผู้ฟังนะเพราะว่ามันเป็นหลุมนะฮะลุงแดงเข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็ลุงเสริมนี่ตามหลังไป นะครับลุงแดงก็ ถือตะเกียงเข้าไปนะครับนะครับพอคนเดินได้อะพูดประมาณนี้เลยนะครับพอเดินเข้าไปเดินเข้าไปนะครับในโพรงนี้ ลุงแดงมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มีเสียงเหมือนคนทุบ ทุบอะไร นั่นก็คือทุบพื้นดินข้างบนน่ะเหมือนกับว่าจะให้ดินเนี่ยมันถล่มลงมานะครับแกคิดว่าเป็นลุงเสริมทุบแกก็เลยพูดออกมาเฮ้ยเสริม เอ็งจะไป ทุบดินทำไมให้มันถล่มลงมาวะเนี่ย ลุงเสริมบอกว่าไปทุบกูก็ได้ยินเหมือนมึงนี่แหละเออ นี่แหละก็ได้ยินทั้งสองคนเลยเข้ามาแล้วทำไงได้รู้ฟังเชื่อไหมพอเข้าไปอีกนิดหนึ่งพอเอาตะเกียงส่องไปนะครับแกไปเจออะไรรู้ไหม แกไปเจอถาดนะครับถาดที่เขาเซ่นไหว้ นะครับเซ่นไหว้แล้วก็มีของเซ่นไหว้อยู่ในถาด นะครับที่ช็อกกว่านั้นคุณผู้ฟังพอเอาตะเกียงชูขึ้นมานิดนึงนะครับเห็นหน้าลุงคนแก่นี่แหละนะฮะนั่งกินกินของเซ่นไหว้อยู่ในหลุมเนี่ยที่ที่ถาดของเซ่นไหว้นะฮะพอแกเห็นเช่นนั้นนะครับแกแกตกใจแกโวยวายในหลุมในในบ่อนี่แหละเฮ้ยเสริม วิ่งออกเลยออกเลยออกเลยเจอของดีแล้ววิ่งออกเลยผีหลอกผีหลอก ลุงเสริมด้วยความที่ช่องมันแคบอ่ะคนเข้าไปได้แค่นั้นเองเนี่ย เดินเข้าไปได้เบียดเบียดกันอะไรประมาณลุงเสริมก็ตะเกียกตะกายวิ่ง นะครับวิ่งขึ้นไปนะฮะลุงแดงก็วิ่งตามหลังนะครับตะเกียกตะกายตามหลังนะฮะตอนนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าไฟเนี่ยไม่มีแล้วตอนนั้นตะเกียงดับไปแล้ว แกบอกว่าแกเจอนะครับไปเจอถาดแล้วก็มีของเซ่นไหว้อยู่ในถาดนะฮะที่ช็อกกว่านั้นนั่นก็คือ ลุงคนแก่ที่แกฝันนั่นแหละที่แกเห็นแกบอกว่านั่งกินเครื่องเซ่นอยู่ นะฮะแล้วก็หันหน้ามามองแกบอกว่าพวกมึงเอาของกูคืนมา โอ้โหแค่นั้นแหละแกวิ่งออกจากหลุมเลยครับนะครับก็รีบปั่นจักรยานนะฮะกลับบ้านไม่ได้อะไรเลยฮะวันนั้นไม่ได้อะไรเลยนะฮะและก็วันนี้วิญญาณอะไรไม่ตามไปด้วยนะไม่ตาม จนไปถึงบ้านไม่รู้จะทำยังไงเฮ้ยปรึกษากันสองคนตายห่าแล้วแบบนี้ จะเอายังไงดีเนี่ย จะเอาไปคืน เลยไหมหรือว่าจะเอาไปคืนตอนเช้าไหม นะฮะถ้าไม่คืนเนี่ยพวกเราต้องตายแน่ๆ ลุงแดงพูดอย่างนี้เลยนะฮะส่วนลุงเสริมบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดไปคืนตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดไปคืนตอนเช้าหรือว่าเขารู้ขึ้นมาเนี่ยทางการรู้กันว่าโดนจับแน่ๆ โดนจับแน่ๆนะฮะเอาไปคืนนี้เลยดีกว่าสองคนนี้ตัดสินใจได้ นะครับตัดสินใจที่จะเอาของทั้งหมด ไปคืนครับ คืนนั้นเลย ปั่นจักรยานไปแล้วก็เอาของทั้งหมดนะครับไปคืนนะที่หลุมเดิมตอนไปรู้ฟังเชื่อไหมว่าไม่มีอะไรนะฮะไปถึงหลุมแล้วก็เอาของเนี่ยไปไว้ในหลุมเสร็จสับเรียบร้อย นะครับแม้แต่ลุง นะที่แกเจอ แกก็ไม่เห็น นั่นหมายความว่าวิญญาณก็รับรู้ว่าสองคนนี้ เอาสิ่งของเหล่านี้ของเขาไปเนี่ยเอามาคืนแล้วนะครับสองคนก็เลยโล่งอกนะฮะแล้วก็กลับมาถึงบ้าน นอนไม่หลับครับ ทั้งสองคนนอนไม่หลับไม่รู้จะทำยังไงกันดีเสียดายของก็เสียดาย แต่นะครับไม่น่าจะเอาไปคืนเลยลุงแดงคิดอย่างนั้นนะฮะนะครับจนในตอนเช้านะฮะตื่นเช้าขึ้นมาปั๊บ นะครับชาวบ้านเขาก็พูดกันนะฮะบอกว่านี่แหละ เดี๋ยวจะมีทางการทางกรมศิลป์เนี่ยเขาจะมาในหมู่บ้านเราแถวหมู่บ้านเราเห็นว่าได้ข่าวนะครับเขาบอกว่าเห็นว่าได้ข่าวเนี่ยว่ามีสมบัตินะครับแล้วก็ทางการก็ก็จะมาขุดเองนะครับเพื่อที่จะไปอ้อยไปเป็น สมบัติของแผ่นดินสองคนนี้ด้วยความที่ตีเนียนคุณผู้ฟังเอาสมบัติไปคืนหมดแล้วตีเนียนครับพอรู้ข่าวปั๊บเฮ้ย ชวนลุงแดงบอกว่าให้เสริมเดี๋ยวเราไปที่เขาขุดสมบัติกันดีกว่าดูที่ว่ามัน มันยังไงบ้างเออนะฮะสองคนตีเนียนครับรู้แล้วว่าตัวเองเอาไปคืนแล้วแต่ว่าสมบัติยังมีอีกเพียบเลยนะฮะก็เลยอยากจะรู้อยากจะเห็นว่าเขาทำมันยังไงหรือว่าสมบัติจริงๆแล้วมันเป็นยังไงคุณผู้ฟัง ก็เลยไปด้วยตีเนียนนะฮะเข้าไปในหมู่บ้านที่ก็ไปกันนี่แหละโดยที่ไม่มีคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีใครรู้เลยนะฮะก็ไปเช้านั้นไปถึงปั๊บพื้นที่นี้คุณผู้ฟังนะครับทางการก็ มาปิดล้อมจริงๆด้วยทางกรมศิลป์นะครับนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยมี ได้ข่าวมาอย่างคนอย่างนี้ว่ามีสมบัตินะครับไปขุด ทีนี้ทางการก็เลยลงมือขุด พอขุดปั๊บนะครับเจอจริงๆฮะ นะครับเจอสมบัติไม่พอนะฮะ เจอนู่นเจอนี่เจอสมบัติเยอะแยะมากมาย นะครับและก็ที่ยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือเจอโครงกระดูก นะครับเจอโครงกระดูกเยอะด้วยนะฮะนั่นหมายความว่าตรงนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นสุสาน นะครับเป็นสุสานหรือว่าหมู่บ้านคนนี่แหละนะครับคนสมัยก่อนแน่นอนคุณฟังถ้าเกิดว่าเขาตายนะครับหรือว่ายังไงเนี่ยเขาจะเอาสมบัติเนี่ยไปฝังไว้ด้วยนะหรือไม่ก็ ก่อนที่เขาจะหนีภัยสงครามหรือว่าไงเนี่ย นะฮะคนที่มีสมบัติเนี่ยเขาจะเอาไปฝังไว้ นะครับหรือมองอีกอย่างหนึ่ง คนสมัยเมื่อก่อนถ้าเกิดคนในบ้านตายหรือว่าเสียชีวิตเนี่ย ก็จะฝังไปพร้อมสมบัติของเขาด้วยอะไรในที่สุดทางการก็ขุดขึ้นมานะครับเจอทั้งสมบัตินะครับถ้วยชามเงินนะฮะนะครับเข็มขัดเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละมีเงินด้วยเงินพดด้วงอะไรด้วยนะครับแล้วก็มีโครงกระดูกเต็มไปหมดเลย นะฮะก็เลยเลยสันนิษฐานว่า ตรงนี้นะฮะเป็นสุสานเก่านะครับของคนยุคสมัยโบราณที่ใช้เงินพดด้วงอยู่ตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนนู้นนะฮะจนทำให้สองคนนี้ลุงแดงแล้วก็ลุงเสริมนะครับก็เลยได้รู้ได้เห็นด้วยแล้วก็สองคนนี้กลับมานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยสองคนว่าเฮ้ย เราโชคดีมากๆเอาสิ่งของนี้ไปคืน นะครับจนในที่สุดนะฮะทางการก็นะครับจัดการตรงนี้ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆสมบัติต่างๆเนี่ยก็ให้เป็นส่วนของแผ่นดินไปนะครับแล้วก็ลุงแดงกับลุงเสริมก็หลังจากนั้นก็พยายามที่จะไปทำบุญเลยนะทำบุญอีกแล้วคุณผู้ฟังนะคนไทยเราถ้าเกิดเกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเองก็ต้องทำบุญนึกถึงบุญเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะครับให้กับวิญญาณนะคนสมัยโบราณนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ไปขอขมานะครับในสิ่งที่ตัวเองทำล่วงเกินลงไปนะครับนะฮะจนวันนั้นจนถึงเมื่อก่อนนะตอนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับลุงแดงแล้วก็ลุงเสริมอีกเลยคุณผู้ฟังเอาล่ะก็ประมาณนี้คุณผู้ฟังเรื่องนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่นะฮะมันยาวเหมือนกันนะผมนี่ผมพยายามที่จะรวบรัดแล้วนะฮะนะครับก็ได้เท่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ชวนขนหัวลุกเลยทีเดียวคุณผู้ฟังนะครับนี่แหละเขาบอกว่าสมบัติแบบนี้ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยนะครับก็อย่าริที่จะไปเอาของเขามานะครับหรือว่าไปลักขโมย นะครับหรือว่าไปลักขุดเอาแบบนี้นะฮะโดยที่เจ้าตัวเนี่ยเขาไม่ให้นะฮะสิ่งไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนคุณผู้ฟังนะฮะยุคเมื่อก่อนก็อาจจะเจอผียุคนี้ถ้าเกิดใครไปเที่ยวขโมยของศพอะไรก็อาจจะเจอได้เหมือนกันคุณผู้ฟังนะฮะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเป็นความเชื่อนะคุณผู้ฟังนะฮะเอาเป็นว่าเอาที่ คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะเชื่อนะครับบางท่านอาจจะไม่เชื่อแต่ว่าเหตุการณ์อย่างนั้นจะมีเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจแล้วกันนะครับผมหยิบเรื่องนี้มาเล่าสู่ฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะคุณขอบคุณมากๆนะก็ประมาณนี้นะเรื่องเล่า